เราไปกันที่ซานต้าน้องสองก่อนเลย ว้าวว้าวว้าวประเดิมชุดใหม่น่ารักอ่ะฮุนไดนะคะ ก็แข่งประเดิมชุดซานต้า คว้าชัยเอาชนะ จี เอส Caltex ของซีวาไปได้ น้องสองของเรานะคะ ก็ทำคะแนนไป สิบสาม คะแนนเน่รับยอดเยี่ยมอีกแล้วครับท่าน โมมาทำไป สิบเจ็ด ดายอนได้ เอ็ม วี พี นะทำไป สิบเอ็ด ผลแข่งเมื่อวันที่ สาม นะคะ น้องสองเราก็เอาชนะ จี เอส Caltex ไปได้ สาม โบสกอร์ ยี่สิบห้า สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้า สิบเก้า
ย้ำโปรแกรมของน้องสองกันอีกทีนึงทุกคน นัดต่อไปน้องสองจะเจอกับ อาร์ บี เค Altos นะล้างตาล้างตา วันที่ แปด ธันวาบ่ายสอง สิบสอง ธันวานะคะห้าโมงเย็นจะเจอกับเลสปาร์คเจเมลกาวตีนะ สิบห้า ธันวาบ่ายสองจะเจอกับน้องโมเมนั่นเลย บอกแล้วให้เชียร์ซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาที เหมือนกันไหมยี่สิบ ธันวานะคะห้าโมงเย็นจะเจอกับฮึงกุ๊กนะพิงสไปเดอร์ของเฮียคิม ยี่สิบห้า ธันวาจะเจอกับ จี เอส Caltex และ ยี่สิบเก้า ธันวาบ่ายสองจะเจอกับ เอ ไอ Pepper แล้วก็พักเที่ยวปี